โอ้
계속 운전만 해.
สวัสดีจ้า ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง MY K ME KEN ใครไม่เคนมีเคนจ้าไปเลยนะจ้า หัวข้อต้องหัวข้อทีละคนเริ่ม
เฮีย
เริ่มคนสุดท้ายเลย เอาดิหัวข้อ
อะไรของมันวะ
วันนี้ก็เราโชว์ vocal เลยตั้งแต่ต้นเพราะว่าวันนี้เราจะมาreact วงที่บอกว่าคืออะไรวงที่บอกเลยว่าร้องเพราะกันทั้งวงเลยจริงๆแล้วก็เป็นตัวแม่ด้วยนะคะกับวง MAMAMOO ค่ะ MAMAMOO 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 มูมูซึ่งอันนี้ก็ MAMAMOO กลับมาเป็น อัลบั้มพิเศษเลยแล้วก็เป็นบั้มเต็มด้วยเธอที่มีชื่ออัลบั้มว่า Say I Say MAMAMOO เลยเหมือนชื่อแบบแนะนำวงของนางเพราะว่านางเวลาแนะนำวงก็จะ I say mama mama moo ลองประสานเสียงดู I say mama
เซมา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 
mama moo เลิศ
ถ้า
ใช่
มีเสียงบอลเข้าไปด้วยอะ
ลองดูอีกรอบอ่ะ I say mama mama อะไรอะไรอะไร
มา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 
I say กี่รอบ I say mama mama moo เหินหมูเหิน
มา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 
หมูแบบเหินซึ่ง MAMAMOO ก็กลับมาในรอบ3เดือนหลังจากที่แบบว่า comeback เพลงช้าไปก็คือ Where Are We Now ก็คือแบบว่าเพลงนั้นเป็นเพลงช้าแบบกินใจมากจริงๆนะคะซึ่งเราก็ได้ react ไปแล้ว ซึ่งก็อย่างที่รู้ว่า MAMAMOO เนี่ยตอนนี้คือ ครบ7ปีแล้วก็มีฮวีอินไม่ต่อสัญญาไปแล้ว1คนนะคะแต่ก็ยังทำกิจกรรมกับวงจนถึงปี 2023 ก็คือยังมีสัญญากับวงอยู่แต่ก็ไปอยู่ค่ายนู้นแล้วอะไรแบบนี้ใช่ซึ่งเพลงนี้ก็ได้ข่าวว่าเป็นเพลงที่แบบปล่อยมาเป็นเพลงพิเศษให้กับแบบขอบคุณแฟนๆที่แบบว่ายังรักกันอยู่มาจนถึง7ปีอะไรแบบนี้ก็บั้มเต็มบั้มนี้ก็คือเป็นบั้มที่แบบรวมเพลงเก่าๆพวกนางที่แบบเอามาทำใหม่อะไรแบบนี้ตั้งแต่เดบิวต์เลยอะไรแบบนี้นะคะมากับ title ที่มีเพลงว่า mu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 ch
มุมมุมมุมมัช
เริ่ม <laughs> ถามก่อนว่าเมย์ชอบใครกันบ้างอ่ะชอบใครเธอชอบใคร
มุมเบียว
เดี๋ยวเนาะเฮ้ยเราเต้นนั้นด้วยนี่ฮิปนี่
เออว่ะ
เสียดายนิด้านี่ไงนิด้าเอานิด้าสวัสดี
ได้
ฉันชอบฮวาซาเธอ
อาเซอร์พอยูอิน
ฮวีอินน้องแบบว่าเป็น feel แบบฟังวงผู้ชายอะไรแบบนี้ก็มีฟังบ้างฟังกับกูบ้าแบบนี้นะคะแล้วเดี๋ยวให้บอลได้รู้จักกับครั้งนี้เริ่มเลย ไปดูดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรนะคะไป โอ้ birthday ครบรอบวงละ
Sky, land, sea. Once upon a time 사랑에 빠진 한 소녀 가 있었는데 좀 유난스럽게 막 자주 자주 때 마치 혼자 사랑하는 양 나는 그게 좋아. 꾸민 듯한 꾸민 듯한 모든 것이 좋아. 아이고 사랑과
แต่ฉันชอบแนวเพลงของมามูแบบนี้มากกว่าแบบแนว queen queen นะแนวแบบ Starry Night อายาแนวอีโกทิติกันชอบแนวนี้มากกว่าแนวแบบสบายๆ
อืม
entertain
이 많고 많은 사람 중에 하나가 아냐. 내겐 오직 하나. 이 사랑밖에 모르는 바보. 하늘 땅 바다만큼 love 나 이런 날 좋아하는 Miss you, miss you, love you so much. 그들은 행복하게 오래오래 살았대 오래오래. Love you so much. 사랑해 노래하네.
นี่ชุดนั้น
I love you so much 생각만 해도
ฮุกยาวมากอ่ะ
อืม
Yeah.
รอฟัง
Love for the first time.
โห
이런 감정 느껴본 적 없어.
แต่ฮวาซาคือเสียงแบบเซ็กซี่จริงนะ
뭐든 하고 싶어졌어.
เล่นไพ่ละหนึ่ง
내가 지켜줄게 약속. And the beast 우린 내가 beast.
โอ้
근데 가볍게 보는 딱히 일곱 개의 별들 사이 둘러싸여 난 너 빛이 나요. Oh baby kiss me. 보라 보라 누가 제일 예뻐. 빨간 색깔 주는 마녀에게 말해. 해코지는 언제적이야. 됐고 그 사과 너 먹어요. 이 많고 많은 사람
สำหรับฮุกช่วงแรกฮุกมันเพราะนะแต่แบบว่าอาจจะแบบว่ายังไม่ได้แบบตีขนาดนั้นแบบว่าไม่ได้แรงขนาดนั้นเธอไม่ได้แบบบิวขนาดนั้น แต่ถ้าฟังบ่อยๆน่าจะชอบเลย เพราะนางเอาฮุกมา spoil
땅 바다만큼 love 나 이런 말 좋아하는 Miss you, miss you, love you so much. 그들은 행복하게 오래오래.
มีท่าประจำวงด้วย โห ก็เต้นไปเลยสิคะ
하늘 땅 바다만큼 사랑해.
เสียงใครวะ
อุ้ยมีอันนั้นด้วยนะมีฉันไม่รู้ว่าฉันโยงถูกไหมเดี๋ยวเราพูดตอนท้าย โอ้ยสวยมาก
행복하게 오래오래 살았대 오래오래. Love you so much. 사랑해 노래하네. I love you so 생각만 해도 yeah. 하늘 땅 바다만큼
มัง เยี่ยว อ่ะ <clears throat> ไอเสียงเด็กเล็กเดียว เสียงเด็กเมื่อกี้อ่ะคือที่จริงชื่อวงมันมาจากเสียงเด็กร้องเธอมามูแบบเสียงแบบแรกเกิดเพิ่งร้องแบบนี้แล้วก็เอาเสียงเด็กมาใส่อะไรแบบนี้ที่ฉันคิดนะเออใช่ส่วนเพลงก็ฟังสบายๆนะ
อ่า อืม
ใช่อาจจะไม่ได้แบบพีคแบบว่าขนาดนั้นแล้วก็คอนเซ็ปต์อาจจะไม่ได้แบบโดดเด่นขนาดนั้นเพราะว่าปล่อยมาเป็นแบบพิเศษอะไรแบบนี้แต่ฉันรู้สึกว่ามันก็ฟังเพลินดีแล้วก็มันมีความเป็นแบบ เป็น city pop ที่ผสมกับป๊อปสมัยใหม่มันมีเสียงแบบตุ้งตุ้งตุ้งอะไรสักอย่างที่ฉันได้ยินนะเออใช่ก็ปล่อยมา feel สบายๆเนาะไม่ได้เอาจริงจังอะไรมากมายแต่ก็อยากให้ขึ้น stage ทั้ง2-3 stage อะไรแบบนี้ฉันน่าเสียดายเพราะว่าวงมันเหมือนแบบเหมือนอิ่มตัวกันแล้วแบบในเรื่องของแนวเพลงอะไรแบบนี้ทั้งที่จริงๆรู้สึกว่าอยากหาเพลงได้แบบ ได้อีกเยอะเลยนะสำหรับมามวลเพราะว่าช่วงหลังฮิปก็คือแบบนั้นเลยอะเงียบเลยนะแบบว่าคนแบบว่าไม่ค่อยได้ให้ความสนใจขนาดนั้นแล้วอะไรแบบนี้นะก็เสียดายเหมือนกันแต่ฉันก็แบบเฝ้ารอเพลงนั้นก็ดีนั่นแหละแต่อาจจะไม่ได้เป็นมหาชนแล้วนึกออกไหม อาจจะเป็นแบบ แล้วแต่คนอะไรแบบนี้เออใช่
ก็สบาย ก็ชุดมันแต่งตามได้เลยอ่ะมันสบายมาก
เออใช่ใช่ชุดมันก็สบายเนาะสบายสบายเลย
มันดูแบบปล่อยปล่อยไปแล้ว
เออใช่ก็ไม่ได้อะไรก็ปล่อยมาขอบคุณแฟนคลับนั่นแหละใช่ไหมเพลงก็แทรกแบบ story หลายอย่างเหมือนกันก็มีท่าเต้นแบบท่าประจำวงอะไรแบบนี้ก็มีก็แทรกเข้าไปด้วยอะไรแบบนี้เออใช่
น่ารักดี
เออเพลงน่ารักเนาะ ก็ฉันชอบกว่าอายา ก็ production MV ก็นั่นแหละอยู่ประมาณตรงนั้นเลยเนาะดีที่ยังมีแบบฉากหลังเข้ามาแบบเป็นฉากที่แตกต่างอยู่อะไรแบบนี้ไม่รู้สึกแบบเออน่าเบื่อเท่าไหร่อะไรแบบนี้ นะคะก็สนับสนุนผลงานสาวกันดีกว่าในอนาคตเพราะว่าน่าจะไปเดี่ยวกันเลยแต่ละคนก็หาได้อยู่แล้วแหละเพราะว่าแบบขายเดี่ยวกันได้ทุกคนอยู่แล้วยิ่งฮวาซาคือแบบว่าออกเพลงแรมาก็ไวรัลนะคะแล้วก็เออแบบมุนยอนก็แบบดังมากในจีนอะไรแบบนี้ก็รอ support นะคะแล้วก็คุณมามูนะคะที่แบบว่าสร้างผลงานให้เราได้ฟังแล้วให้เราได้เต้นแบบเยี่ยวแตกมาหลายเพลงก็เป็นวงที่แบบฉันรู้สึกว่าเก่งมากสามารถว่าพิสูจน์ตัวเองได้ในแบบสังคมเกาหลีอะไรแบบนี้เพราะเราก็รู้ว่าเกาหลีก็ เฮ้ <laughs> นะคะก็ยังไงก็จะเป็นมูมูก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ว่าคิดอย่างไรนะคะแล้วก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องเราด้วยนะคะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะเจอกันอีกมาคิน เจอกัน คิน เออก็เรียนเองเลย
하늘 땅 바다만큼 love 나 이런 널 좋아.